กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC คือเก่าคือเดิมเนาะ เราอยู่ทางในต่างประเทศ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่น้องเปลคือเก่าให้พี่น้องเอ้ย มาเด้อ มาเล่นบุญบั้งไฟเด้อพ่อแม่พี่น้อง อันนี้คือแห่ไปร่วมกันอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไปเป็นกลุ่มว่าซั่น โอ้ เนาะ ตาม่วนเนาะ ทอน 80 ติ ปองเดียวบ่ สอง 40 พัน ทอน 6
ไม่ยังลูก
พอดีเลยค่ะ
ไป ไป ไป
โอ้ยเนาะ วิกก็คือมาซื้ออันเดียวแท้วิก <laughs> คือมาซื้อเพื่อนแน่ โอ้ยเนาะ เออ เพิ่นน่ะ ไปเพิ่นน่ะ <laughs> กระโปรงยืมเพิ่นได้มาใส่นะบ่ ไปแล้วเนาะ นั่นน่ะลูก นั่นเกิบนะ โอ้ บ่ได้ไป เพิ่นไปเบิดมื้อเลยลูกเอ้ย ไปแล้ว ให้พี่น้องเอ้ย ป้าสาว ลงของคนงานก่อนซะเนาะ ได้ไปบรรเลงนำเพิ่นกันอยู่ ให้พี่น้องจังรอบ วันนี้ก็เป็นบุญบั้งไฟเด้อพ่อพี่น้องเอ้ย บุญบั้งไฟ มื้อนี้เพิ่นจูดบั้งไฟแน่เนาะ จูดบ่ มื้ออื่นบ่ คือบ่มื้อนี้
มื้อนี้ได้
จูดมื้อนี้เนาะ แต่ม่วนแน่เนาะให้พี่น้องเลย
แวะ แวะ หลานเจ้า
ไป ขนเครื่องมาลูกไป เร็ว ขนเครื่องลงจากรถลูก
แม่ เบิ่งแม่น้องแล้วน้องป้อนมา
กินได้เข่า ได้เข้า เข้ามันทั้งหลับ
เอาพาดไว้ลูกนะ ผู้มาแล้วผู้น่ะ มาซะ ไปให้เพิ่นอันนี้ก่อน เกิดในรถเลยลูก ในรถได้ไหม ไปสาดป้าบ่พุ่นอ่ะ เออ ป้านั่นนี่ เออ รถมันล็อกลูก ลงมาก่อน ทางไหนนี่
ไม่ทางหลัง ไม่ทางหน้า
ไม่ทางหลัง ไม่ทางหน้าบ่
ลงไปวัด ลงไปเอานมกันนี่
เออ เพราะว่าไอ้ตามกองตุ้มเพิ่นบ่ทันนะ
กลับไปอยู่บ่แพ้ลูก
ได้เนาะ จะได้สะบัดเลย
ไปเยิบเยิบอยู่ค่ะ มีแพ้ลูก ลูกตามหลังอยู่แหละ ตาม
พอไอ้ค่ะ
ฮะ
พอดิ
พอ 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 ซื้อของคุณก่อนอ่ะ
ซื้อปลาแดกพวกนี้แหละมันเบิด สิลงไปเฮ็ดน้ำกระปุ้นอยู่ได้นี่ ว้าเนาะ แต่ละคนโห เตรียมแล้วโห วัยรุ่น วัยรุ่น ให้พี่น้องเอ้ย รุ่นยาวอย่างเดียว ใส่ เตรียมนะว่าเจ้ากันไหนเฮ้ย เตรียมเลย
เตรียมยังนะ
เอ้า เห็นว่าเพิ่นแบกเพิ่นน่ะ น้องนุ่งแบกเพิ่นน่ะ เบิ่งใน
เจ็บท้องอยู่ยังเป็นลืมเลย
กินบ่ข้าวนะ เดี๋ยวหาข้าวหาน้ำมาก่อน มี โอ้ เนื้อโพกองตุ้มนะ
มาดู มาดู เข้าดู มา มา เข้าเด้อ น้ำบ่นี่นะ
น้ำบ่ น้ำลวก ลวก ลวก มันแดงเลย มัน
<laughs>
ของแต่เก่ามีแต่ปู
ข่อยสิซื้อหามันติดข้าวมามันมากิน เมื่อวานนี่ก็ว่าสิไปโมจันลงได้คน มะเขือที่นั่งในตู้นั่งนั่ง มันหมากมันเปื่อยไว้มันหมากมันเกลือมันใช้ปุ๋ย
แม่ไม่ได้กินเลยบางอย่าง
แต่ไปเขียน เขาไม่ได้กินเนาะนี่คือมุนทา นั่นอีนั่นอีมนน่ะ ขายผักสลัด ขายผักอื่นผักหอม โอ้ยเอาปุ๋ยหัว
ข้าวเช้า ข้าวเช้ากินข้าวเที่ยง
บ่ได้โลด มาเอาให้กูให้กูเด็ดเอามาเฮือนนี่เน่าเอเล่อยู่ กูก็ให้อยู่เพิ่นน่ะโอ้ย
หวดหวดหวดแล้วก็ลง
มันหัวแต่เขาก็ลงขายมันไปถึง
โอ้
ที่บอกกูกิน
ไปไป ไปเฮลไปลงไปนะ ไปบ่ เละ ไม่เอานะ ไปบ่ไปชวนโมโหได้ไป อะไรไป ไปชวนเด้อ
ก็มีตุ๊กหัว
ไม่เป็นนี่ เฮ้ยมึงไปแจกของว่ะล่ะ
อืม
ว้าว ไป
บ่ได้แจกหรอก
มีบ่ ไม่เชื่อได้ไปแจกอยู่ เอายันว่าจะมาถึงไปแจกว่า
มีตัวพ่อ โอ้ฉันมีตัวกูจะกินบ่ได้บ่น้อย โอ้ยกูว่าบ่ได้เดินจ้า
โอ้ยบายชื่ออะไรงามไปใช่ไหม คือลำไยแท้กูว่าสิได้ ตื่น เอาใหญ่ไปใช้ เขาไว้สิ เอาไว้ มันคือลำไยแท้สิได้ บุญยังเสืองามนี่ได้ ถามไว้สิ มันเป็นคอยไหนคอยใหญ่ นี่นี่ เดินนุ่นเด้อ
บัวเลย
ไอ้นุ่นพาลงมาซื้อของอีกพานุ่นพาลงมาดิอันเบิ่งของอันซื้อเด้อ
สิไปใช้เฉย
เดี๋ยว ว่า ไปบ่ล่ะ จะให้ตุ๊ก
เขาขนาดเชียร์แต่ มาเรื่อย
เอาบ่ได้นี่เอาพาลูกเข้าไปน้ำ
ไม่เอา
เย้ เออ
นี่
เออ
มันบ่ไปว่ะ นี่บ่ไปว่ะ
ขมอนบ่ได้ไป ไป
哎，都还这，你都还这肉，都没有。
ไปแล้ว
เย็นแน่ บ่
นั่งคุยกับทื่นนี่
เย็นบ่
ลาบได้จังทั่ว ลวก ลวกลวกไปลาบ
ลวกหัวไปลวก บ้างอะไรไปกันขวดเลยแต่
ต้องลวกไว้ข้างล่างมันจะแซ่บ แล้วดูเว้ย ผักสลัดลงกิน เออ โอ้ยมันไม่ไข่
พรนะแม่ยา รับพรนะแม่ยาลงบาตร
มันมาพรทำไรบ่
รับมือเอาลงมือเอา รับมือลงมือเอาก็ได้เพิ่นพาลงไปเลยดิเจ้าก็รับพรเอา เนี่ยรับพร เป็นให้พรเลย จังหัน
เพื่อนมาลงนะ
อยากได้อยากได้ยามาทำ
น้ำบ่
ก็ได้
ใช้น้ำ
เอา
ทาน
ก็เข้าลงหัว
ถือที่ของงู
มาเผื่อเราจะได้ จะได้ขับ ไป
เดี๋ยวจะเอาอันนี้ตั้งมือไว้เพิ่นก่อนเถอะ
นี่แหละ
เอาเดี๋ยว
เราเกิดครั้งนี้
45ว่าสาว ขนมไหม40บ่
อิ่มแล้วพอแล้ว
แก้บ่ แก้นี่มันส่งไปนะ
บ่คือติ
คืออะไรนะแก้
เนาะ
เซเว่นก็ได้
เซเว่นชื่อเดิมเซเว่นนะ
อันแต่วันนี้มันต้องมีข้าวเหนียว มันแบบว่านี่กว่านะ โอเค แล้วก็จะนี่ก็ได้ มันเบิ่งปะ
ไอ้
โคก้าจะเนาะเอาโคก้า เออ เอานี่เป็นแบบนี้
เมื่อ
แล้วจะเอาไปแห้งบ่ เด็กนักเลยดิ
หน้าหลานเนี่ยเหรอใคร
แต่ไม่ค่อย
ไปแล้วสิแบกหรอกประมาณนี้
เอาไปบ่
แบกไปหรอก
มีแล้ว
ดีเลยรับผิดชอบได้
ชนะมาแล้ว
ใจเข้าใจ
ยังไม่โทรหาแต่ท่องแต่ท่องไปเทแต่
ไปโลกไป ชั่วโมง 2 ชั่วโมงนี่ก็มาแล้ว แซ่บเลยแท้ๆล่ะ
เชิญแช่
แม่คุณเต่าบอกแม่แล้วเลยแล้ว คุณเต่าปากลอยแล้ว
ใช่ว่าคุณมันขึ้นมา
นอน นอนนอน
แล้วมันขึ้นมากินเลย
มีรถขับรถไถบ่ รถดีคือว่าแต่สาว เรามาทำมันจะว่าน แต่ว่าเลยนะ
โดนที่พันหมด
ที่ลุงเติมอะไรอยู่
เพื่อน
ลุงบอก
มาใช่กันเลย
มีโชคมี
จิตปตะ
คุณพร
มาแสน
มีจ้า
โอ๊ย บอกเลยเลย ได้เราไป
โอเค
เพื่อนตู่แล้วเราถามหาเจ้าอยู่
เอ้ยรุ่นมันเอ้ยปลายว่าน้อง
ไปแล้วสิ
เออบอกแล้วก่อน
มาน้องเขาเลย
แกในกระเป๋าป้า
แม่ไม่ตีกัน
เฮ้ยเป็นตีกัน
เปิดโลกเปิดโลก
เปิดโลกไหม เคยเปิดกันเปิดโลกแล้วบัดนี้ ไม่รู้ล่ะ ไปเรื่อยๆลูกหลานไปเปิดโลกกับสาวลูกเด้อ
เด้อมันไปไปเรือเด้อ มันบอกไปก็เอาไว้
เดี๋ยวลงไทยไปนั่งบอก
แมวเนี่ยเราเอาว่างไพ่
เพื่อนเหรอ ต้องเติมน้ำไปน้ำได้เลย
ครับโค้งใหม่
นั่นเดือด มันเหลือมันมา
จบจบไปเลย ตัวนอนอยู่ห้องมันยะ
ไปสิได้
เออ
เมื่อย
อ่ะสาวหอยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยววางโทรศัพท์ก่อนเนาะสิโทรหาทางสาวทองคนก่อน ว่าสาวทองเพิ่นพากันไปเด่นทางไหลให้พี่น้องเพราะว่ามันนี้ก็เป็นบุญช่วงไอ้บุญท้องไฟเนาะ คือพากันไปแห่ทางไหลแล้วก็ยังบ่ฮู้ให้พี่น้องแต่ตอนนี้อากาศมันแบบ คือร้อนจัดเลยแท้หั่นล่ะ <laughs> เดี๋ยวค่อยรับค่อยส้มกันได้เนาะให้พี่น้องบางทีอาจจะได้ถ่ายทำให้พี่น้องเบิ่งในบรรยากาศแบบในงานอยู่ให้พี่น้องเลย ไปสำหรับคลิปนี้ Mẹ Nong Pèw ขอลาก่อนเด้อเนาะขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC คือเก่าคือเดิมค่ะมาติดตามนะครับส้มช่องของ Mẹ Nong Pèw มาตลอดเนาะ สำหรับคลิปนี้ค่ะ <laughs> สวัสดี